อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะบ๊ายบาย
เด็กๆ
ครับ
โอ้โห เฮ้ย พี่เบล รองเท้าดูแปลกตาจังเลย ไหนโชว์รองเท้าหน่อยสิคะ โชว์รองเท้า โอ้โห ซื้อมาจากไหนเนี่ยรองเท้า
ร้านขายรองเท้าครับ
ไปค่ะรองเท้า โอเค วันนี้นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาซื้อ
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสไปตกแต่ง เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้อง coloring กันแล้ว โอเคไหมพร้อมหรือยัง พร้อมไปดูต้นคริสต์มาสหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค let's go ไปกันเลย
ตามไบเบิลมาเลยนะครับ
ไปทางไหน
ดูเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์ นี้ก็ด้วย นี่ต้นนี้ นี่ เนี่ยนี้ด้วย
เรามาดูต้นคริสต์มาสไม่ใช่เหรอครับ
ต้นอย่างนี้เฮ้ยดูนี่
อ๋อ เอาไปด้วยไหมอ่ะ
เนี่ยนี้ไปด้วยได้ไหม
ไหนครับ คืออะไรอะครับ ลูกรู้ไหม
ไปเป่า
โอเค อ่ะพี่เบิ้ลโชว์หน่อย เราได้ต้นคริสต์มาสแล้ว
ขอหนู มีอะไรอยากเอาอันนี้เพราะว่ามันสวย
มันคืออะไรอะคะ ที่เป่าเหรอ
ที่เป่าเป่าแล้วจะมี
เดี๋ยวมันขายเป็นแพ็คหรือว่ายังไงเนี่ย อ๋อ เป็นอัน
2 บาท
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาต้นคริสต์มาสก่อน แล้วเอาสายรุ้ง ดูสายรุ้ง เลือกสายรุ้งก่อน สายรุ้ง เราจะเอาเส้นไหน เอาเส้นแบบนี้ไหม
เอาแค่เหมือนสีม่วง
พี่เบิ้ลหยิบมาสิเขาเขียนเส้นละกี่บาท โอ้ เส้นละ25 บาทลูก ก่อน เอาไว้ก่อน เราต้องเอาของไปห้อยด้วย มันต้องมีดาวด้วย นี่เป็นสายรุ้ง อันนี้25 บาทอะลูก เนี่ยที่ห้อยค่ะ
ที่ห้อย
ที่ห้อยบน มันจะต้องมีดาว
อยากซื้อที่ห้อยไปอ่ะเพราะว่าเอาไม่ได้ดีอะค่ะมีมาสวย
ที่ห้อยก็ลูกละ10 บาท เราน่าจะ มีก็อยากได้โบไปมัดไปแลกของขวัญเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องซื้อไฟไปด้วยเนี่ยมีว่า
เฮ้ยมามี
อย่าเพิ่งเป่า
ครับ
เป่าเสียงเป็นเสียงออกมาสิลูก ไม่มี
ที่โรงเรียนไบเบิลก็ทำเป็นแบบนี้ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปตกแต่งที่บ้านเราบ้าง
เนี่ยแบบนี้เลยครับมี
ครับ โอ้ พี่เบิ้ลได้ต้นคริสต์มาสแล้ว โอ้ พี่บ้านเราได้ต้นคริสต์มาสแล้วเหรอครับ ได้ของครบเลย ซึ่งอยู่ในถุงนี้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านของเรา โอเคไหม
Okay.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย